กลับเข้าสู่ช่วงที่สองช่วงสุดท้ายของ Money Plus Special โดยทีมงานและผมยุทธนากระบวนแสง สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ ไปดูเซตครับ ปิดตลาด นะครับ แต่ยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับ เซตอินเด็กเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ จุด มูลค่าการซื้อขาย ยังไม่ถึง สามหมื่น ล้านเลย นะมันตอกย้ำจริงๆว่านะครับเบาบางขนาดไหนนะสำหรับการซื้อขายในช่วงก่อนหยุดยาวสงกรานต์นะครับ ยังไม่ถึง สามหมื่น ล้านนะครับ นะเซ็ตติดลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ จุดนะครับอีกหนึ่งนาทีตลาดจะปิดแต่ว่าตัวเลขยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับซื้อขายอันดับหนึ่ง เอส ซี บี หนึ่งร้อยสิบสอง บาทย่อห้าสิบตังค์อันดับสอง ซี พี โอ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ บวกห้าสิบสตางค์อันดับที่สาม BBL หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทห้าสิบ ย่อห้าสิบสตางค์อันดับที่สี่หุ้นน้องใหม่ครับ คิว ที ซี จี ต่ำจองยี่สิบเอ็ดสตางค์แล้วก็อันดับที่ห้า Tisco Financial Group เก้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ย่อห้าสิบสตางค์นะครับนี่คือห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับสูงสุดใน วันนี้นะครับตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับสวัสดีครับพี่แพรพิไลนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับทีมงานฝากความห่วงใยแล้วก็ความระลึกถึงนะครับ เอาละครับช่วงแรกครับเราคุยกับคุณบาสพลาดอนเตระนะปาโมทครับ คุณบาสมองว่าเซ็ตปลายปีหลักทรัพย์ เอเชียพลัสลดเป้าจากเดิม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลงมาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดณปลายปี แล้วมองว่าเซ็ตมีลุ้นดีดเด้งหลังหยุดยาวสงกรานต์ ซึ่งต้องลุ้นว่า วันที่สิบเมษายนกนง.บ้านเราจะลดดอกเบี้ยลงไหมถ้าลดดอกเบี้ยลงจริงเนี่ยมีลุ้นเซ็ตดีดเด้งขึ้นประมาณเจ็ดสิบจุด เรื่องที่สองงบ หกเจ็ด งบปีหกเจ็ด จะผ่านสภาภายในเดือนเมษายนตามคาดไหมถ้าใช่ก็จะเป็นตัวเร่งกระตุ้นการเบิกจ่ายการใช้จ่ายเงินภาครัฐ สามครับ ให้รอดูมาตรการของตลาดหลักทรัพย์ในการสร้างเสถียรภาพน่าจะเริ่มเห็นผลมากขึ้นและสี่ก็คือจะเริ่มมีการนอกจากทยอยประกาศผลประกอบการไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด แล้วก็จะเริ่มมีการพรีวิว ก็จะเริ่มมีการพรีวิว ก็จะเริ่มมีการ preview นะสำหรับ นะงบไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด ของหุ้นในกลุ่มอื่นๆด้วย และคาดว่าน่าจะมีหลายกลุ่ม ที่จะมีการพรีวิวว่างบไตรมาสหนึ่งจะออกมาสวย โดยเฉพาะนะครับถ้าบางบางกลุ่มก็จะดีทั้ง Q on Q และ Year on Year ด้วย เช่นหุ้นในกลุ่มน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันมันพุ่งนะครับ แล้วก็หุ้นที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากบาทอ่อนๆ ก็คือกลุ่มส่งออกอาหารเกษตรปิโตรท่องเที่ยวแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์เป็นต้น แล้วก็มีลุ้นฟันโฟไหลกลับด้วย ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ มีลุ้นเซ็ตกระเตื้องในช่วงหลังหยุดยาวสงกรานต์ <coughs> ผมถามต่อว่าอ้าวแล้วหลังจากนั้นมันเดือนเมพฤษภาจะมี Sell in May หรือเปล่า คุณบาสพลาดอนบอกว่าปีนี้ถ้ามีก็อาจจะไม่หนักเหมือนปีก่อนๆนั่นคือมุมมองที่เกิดขึ้นในช่วงแรก คุณบาสให้หุ้นเด่น มาจากการ selective buy หุ้นเด่นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวตัวแรกคือฮาเลย เลือกปตท.ครับ เพราะก่อนหน้านี้มีอย่างน้อยสองโบรกแนะนำขายปตท.นะ ซี จี เอส International ขายเป้า สามสิบสอง ธนชาติขายเป้า ยี่สิบเก้า แต่ เอ เชีย Plus บอกว่ายังมีปัจจัยบวกเพียงพอที่ยังคงคำแนะนำซื้อปตท.เห็นสวนทางยังยืนหยัด ยืนยัน ในการเลือกปตท.เป็นหุ้นเด่นตัวแรกแนะนำซื้อและให้เป้าปลายปีนี้ สามสิบหก บาท หุ้นเด่นตัวที่สอง ที ยู ไทยยูเนียนกรุ๊ปแนะนำซื้อเป้าปลายปี สิบเก้า บาท ตัวที่สาม บี เจ ซี เบอร์รี่ยุคเกอร์แนะนำซื้อเป้าปลายปี สามสิบห้า บาทนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงแรก ของ Money Plus Special นะครับ คุณกัมมี่สวัสดีครับ มาวันอื่นครับ สวัสดีครับคุณเล็ก สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ นะสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้โหกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยขอบคุณมากครับคุณเชา นะครับมาดูครับการพรีวิวงบไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด เริ่มต้น นะครับ มุมมองจากทางบัวหลวงครับมองอย่างไรสำหรับงบไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด ของหุ้นในกลุ่มแบงค์ครับ หลักทรัพย์บัวหลวงวิเคราะห์หุ้นกลุ่มแบงค์คาดการผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด มองว่ากำไรสุทธิจะฟื้นตัว Q on Q หลักทรัพย์บัวหลวงคาดกำไรโดยรวมไตรมาสหนึ่งของหุ้นกลุ่มแบงค์ที่บัวหลวง cover เนี่ย โดยรวมเนี่ยกำไรจะโต สองเปอร์เซ็นต์ year on year และจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากการตั้งสำรองและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ลดลงครับ หลักทรัพย์บัวหลวง เลือก เค ที บี แบงก์กรุงไทย และ เค-Bank เป็น top pick หุ้นในกลุ่ม ธนาคารครับ โดยกำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งโดยรวมคาดว่ายังจะคงดีทั้ง year on year และ Q on Q หลักทรัพย์บัวหลวงคาดการกำไรรวมไตรมาสหนึ่งกลุ่มแบงก์ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เติบโต สองเปอร์เซ็นต์ year on year และเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ หลักทรัพย์บัวหลวงคาดการสินเชื่อไตรมาสนี้ของกลุ่มแบงก์จะเติบโต ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year คาดว่า นิมของแบงก์ที่ cover อยู่ในไตรมาสหนึ่งจะอยู่ที่ สามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ การเติบโตของสินเชื่อและนิมน่าจะกลบผลกระทบของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยที่ลดลง หลักทรัพย์บัวหลวงคาดอัตราการตั้งสำรองเฉลี่ยของกลุ่มแบงก์จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด basis point year on year แต่ลดลง ยี่สิบ basis point Q on Q หลักทรัพย์บัวหลวงมองว่า ที ที บี เค ที บี และ BBL ที ที บี เค ที บี และ BBL สามแบงค์นี้มีแนวโน้มจะเป็นผู้นำการเติบโตของกำไรสุทธิในไตรมาสหนึ่งปีนี้ครับ หลักทรัพย์บัวหลวงมองว่า ที ที บี มีแนวโน้มจะรายงานกำไรโตแรงที่สุดในไตรมาสหนึ่ง คาดว่าจะโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year จากนิมที่ขยายตัวและการใช้สิทธิประโยชน์ด้านภาษี ต่อมาครับมองว่า เค ที บี กำไรจะโต หกเปอร์เซ็นต์ year on year มองว่า BBL จะเห็นการเติบโตของกำไรสุทธิ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year และหลักทรัพย์บัวหลวงคาดการณ์ว่า K-Bank จะรายงานกำไรสุทธิเติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ year on year และเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ครับ ในทางตรงกันข้ามหลักทรัพย์บัวหลวงคาดว่า เค เค พี จะรายงานกำไรลดลง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากขาดทุนจากการขายรถที่ยึดมา ขาดทุนรถยึดมากขึ้น แต่เติบโต เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากขาดทุนจากการขายรถยึดและการตั้งสำรองที่ลดลง หลักทรัพย์บัวหลวงมองว่า เอส ซี บี มีแนวโน้มจะรายงานกำไรลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year และ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้น มองทิสโก้ว่ามีแนวโน้มจะรายงานกำไรสุทธิลดลง สองเปอร์เซ็นต์ year on year และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากการตั้งสำรองที่สูงขึ้นกลบผลกระทบจากการเติบโตสินเชื่อในไตรมาสหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ หลักทรัพย์บัวหลวงครับแนะนำซื้อ BBL เป้าพื้นฐานปลายปีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแนะนำซื้อ K-Bank เป้าพื้นฐานปลายปีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแนะนำขาย เค เค พี เป้าพื้นฐานปลายปี สี่สิบสอง แนะนำซื้อ เค ที บี เป้าพื้นฐานปลายปี สิบเก้าจุดห้า แนะนำซื้อ เอส ซี บี เป้าพื้นฐานปลายปี หนึ่งหนึ่งห้า แนะนำถือ Tisco เป้าปลายปี หนึ่งศูนย์ห้า แนะนำถือ ที ที บี เป้าปลายปี หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ นี่คือมุมมองของหลักทรัพย์บัวหลวงครับ นี่คือมุมมองของหลักทรัพย์ บัวหลวงนะครับ ต่อมาครับมาดู มุมมองกลุ่มแบงค์ นะครับ นะของบัวหลวงเนี่ย top pick ก็เป็น เค ที บี แล้วก็ K-Bank นะครับ ต่อมามุมมองของ Financial Cyrus ครับ หลักทรัพย์ Financial Cyrus คาดการกำไรสุทธิแบงค์เจ็ดแห่งที่ cover เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้าน เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะถึง สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q และเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Year on Year ด้วยเหตุผลหนุนก็คือ หนึ่ง มีการลดลงของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน สอง มีการลดลงของค่าใช้จ่ายสำรองหนี้ อี ซี แอล และ Credit Cost ทำให้ช่วยชดเชยผลกระทบจากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยที่คาดว่าจะหดตัว ฟินันเซียไซรัสคาดว่าธนาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่จะแสดงการเติบโตกำไรสุทธิไตรมาสหนึ่ง Q on Q เนี่ยจะเป็นบวก ยกเว้นทิสโก้ที่คาดว่าจะหดตัวเล็กน้อย โดยหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสคาดว่า เค ที บี แบงก์กรุงไทยและ เค เค พี จะแสดงการเติบโตของกำไรสุทธิโดดเด่นที่สุด Q on Q นะ Q on Q โดยภาพรวมครับ หลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสให้น้ำหนักการลงทุนในกลุ่มแบงก์ น้อยกว่าตลาดนะครับ ถ้ามองแบงก์โดยรวมเนี่ย ฟินันเซียไซรัสเนี่ยให้น้ำหนักน้อยกว่าตลาดนะ Top pick ฟินันเซียไซรัสเลือก ที ที บี ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาติ เป้า พื้นฐานปลายปีนี้ สองบาทสิบเก้า สตางค์ เพราะมองว่า ที ที บี จะมีปัจจัยบวกเฉพาะตัว คาดการณ์ว่ากำไรปีนี้จะเติบโตโดดเด่นเหนือค่าเฉลี่ยของกลุ่ม จากการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่คงเหลือกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน นอกเหนือจากชอบ ที ที บี แล้ว ฟินันเซียไซรัสชอบ เค ที บี แบงก์กรุงไทย แนะนำซื้อเป้าปลายปี สิบเก้าบาทเก้าสิบ จากความกังวลเรื่องคุณภาพสินทรัพย์ที่ลดลง อีกทั้งราคาหุ้น เค ที บี ปรับฐานไปมากแล้ว สะท้อนปัจจัยลบต่างๆไปเยอะ แต่ยังมีปัจจัยบวกคือปันผลที่จูงใจ กว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟินันเซียไซรัสชอบ ที ที บี และ เค ที บี ครับ หมดหรือยังยังครับ มุมมองของหลักทรัพย์กสิกรไทย มีมุมมองเชิงลบต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ครับ เหตุผล หลักทรัพย์กสิกรไทยมองว่าแม้คาดการผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งกลุ่มแบงก์จะออกมาแข็งแกร่ง แต่ที่เหลือเนี่ยคือหลังจากนั้นเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยคาดกำไรไตรมาสหนึ่งทับหกเจ็ดของกลุ่มธนาคารจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q และเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ Year on Year จาก นิม Net Interest Margin ที่ปรับตัวดีขึ้น และอัตราส่วนต้นทุนต่อรายได้ที่ลดลง หลังจากนั้นคาดว่า นิม เนี่ยจะเริ่มลดลง จะเริ่มลดลงหลังจากนั้น คุณภาพสินทรัพย์ก็จะลดลงเล็กน้อย โดยมี downside risk จากการตั้งสำรองเพิ่มเติมสำหรับลูกค้ากลุ่มธุรกิจ หลักทรัพย์กสิกรไทยคงมุมมองเชิงลบต่อหุ้นกลุ่มธุรกิจธนาคาร หุ้นเด่นมีไหมมีครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยเลือก เค เค พี และ Tisco อันเนี้ยสวนเพื่อนเลย หลักทรัพย์กสิกรไทยเลือก เค เค พี และ Tisco โดยเชื่อว่าการเติบโตของกำไรของกลุ่มอุตสาหกรรมไม่น่าตื่นเต้นในปีนี้ แต่ถ้าจะเลือกหุ้นเด่นเนี่ยเลือก เค เค พี กับ Tisco นะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยเชื่อว่า BBL จะมีการเติบโตของกำไรโดดเด่นที่สุดในไตรมาสหนึ่ง เมื่อเทียบกับคู่แข่งจาก นิมที่เพิ่มขึ้นและ credit cost ที่ลดลง Year on Year ในทางกลับกัน หลักทรัพย์กสิกรไทยคาดว่า เอส ซี บี จะรายงานผลประกอบการที่ไม่น่าตื่นเต้น โดยมีการเติบโตของกำไรที่ทรงตัวทั้ง Q on Q และ Year on Year นะครับย้ำนะครับ กสิกรไทยหลักทรัพย์กสิกรไทยคงมุมมองเชิงลบต่อกลุ่มธนาคารและเลือก เค เค พี และ Tisco เป็นหุ้นเด่นของกลุ่มนี้ครับ หลักทรัพย์กสิกรนะครับ คาดกำไรไตรมาสหนึ่งของแบงก์กรุงศรีเนี่ยประมาณ แปดพัน ล้าน BBL หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน เค เค พี แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน เค ที บี หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน เอส ซี บี หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน Tisco หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน ที ที บี ห้าพัน กับอีก ยี่สิบเก้า ล้านนะครับนี่เป็นมุมมองหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ เลือก เค เค พี กับ Tisco เป็นหุ้นเด่นครับ ย้อนกลับไปดู BBL แบงก์กรุงเทพครับ มุมมองคุณต้นธนพัฒน์ฉัตรเสถียรครับ นะเดี๋ยวไปดู BBL ครับ โอ้โห BBL คนที่มาบอกเราว่า BBL เนี่ยเป็น sideway ถึง sideway down นะ ถ้าคนจะเล่นน่ะ เล่นเด้งสั้นๆได้ ใครที่จะเล่น ทยอยเก็บ เพื่อเล่นกลางยาวอ่ะให้แบ่งไม้รับเยอะๆเลย นะเห็นตรงกันก็คือเป็น sideway down เด้งเพื่อลงสำหรับ BBL เมื่อวานอาจารย์แชมป์ให้โซนแนวรับ BBL อ่ะหนึ่งสามหกนิดๆแล้วก็มารอรับข้างล่างเลยแถวแถวหนึ่งสามสองอ่ะ ใครจะรอรับ BBL ใจเย็นๆนะครับทยอยรับไม่ต้องรีบนะอาจลงได้อีกครับ มาดูกราฟหุ้น BBL แบงก์กรุงเทพครับ ปรับคำแนะนำกันเป็นแถวเลยครับ ปรับราคาเป้าหมายกันเป็นแถวเลยและเนี่ยโอ้โห มองไปทางซ้ายเนี่ย ราคาในกระดาน BBL ตอนนี้ น่าจะทำโลมากที่สุดในรอบปีแล้วอ่ะ ห้าสิบสอง week high เนี่ยหนึ่งเจ็ดห้า ห้าสิบสอง week low เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทห้าสิบ ต่ำสุดวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทห้าสิบครับ BBL อ่ะ จุดต่ำสุด BBL วันนี้ จุดต่ำสุด BBL วันนี้แตะจุดต่ำสุดในรอบห้าสิบสองสัปดาห์หรือในรอบห้าสิบสองปีแล้วนะวันนี้ วันนี้ โลอ่ะหนึ่งสามห้าจุดห้า ไฮเนี่ยหนึ่งสามเจ็ดจุดห้า ราคาปิดหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้าลงมาห้าสิบตังค์ครับ ระหว่างวันทำจุดต่ำสุดในรอบปีเรียบร้อยแล้วนะ BBL แบงก์กรุงเทพนะครับ กราฟไม่สวยเลย นี่คือ กราฟที่บ่งบอกว่าหุ้น BBL เป็นหุ้นขาลงครับ อยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่จากสั้นขึ้นไปหายาวทุกเส้น แล้วก็ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สองร้อยวันมาตั้งนานแล้ว BBL หลุดเส้นสองร้อยวัน ตั้งแต่วันที่หก เดือนพฤศจิกายน ปีที่แล้วครับ แล้วก็ทำท่าจะกลับขึ้นไปอยู่สองรอบ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาปีที่แล้วและวันที่ห้ามกราคมปีนี้แต่ก็ยังกลับขึ้นไปเหนือเส้นสองร้อยวันยังไม่ได้ครับ นี่คือหุ้นขาลงชัดมากนะ เอ็ม เอ ซี ดี ของ BBL ต่ำศูนย์ครับ และตัดสัญญาณลงด้วย อาร์ เอส ไอ อยู่ สามสิบหก นั่นคือก็ยังไม่เข้าโซนขายมากเกินไป จนกระทั่งสามารถจะลุ้นดีดเด้งจาก Bullish Divergence เพราะยังลงไปไม่ต่ำพอสำหรับ อาร์ เอส ไอ แล้วแท่งแดงๆ สาม วันมานี่ของ BBL เป็นการแดงเป็นการลงแบบ volume เข้าด้วยครับ เป็นสัญญาณเชิงลบต่อหุ้น BBL อย่างชัดเจนถ้าดูจากกราฟเทคนิคนะครับ มาดูพื้นฐานครับ หลักทรัพย์ Trinity โดยคุณต้น ธนพัฒน์ฉัตรเสถียรหลักทรัพย์ Trinity ครับ ประเมินกำไรไตรมาสหนึ่ง BBL ไว้ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท คาดว่ากำไรไตรมาสหนึ่ง BBL จะเติบโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q และเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year คาดการสินเชื่อ BBL เติบโตได้จากกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ แต่นิมอาจอ่อนตัว Q on Q ส่วนรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยของ BBL คาดว่าจะดีขึ้น Q on Q โดยหลักเป็นการฟื้นตัวของกำไรจากเงินลงทุนและปันผลจ่าย ขณะที่ค่าใช้จ่ายสำรองหนี้อาจเพิ่มขึ้นบ้าง โดยส่วนหนึ่งคาดเป็นการตั้งสำรองเพิ่มเติมสำหรับลูกหนี้รายใหญ่ ผมเพิ่มเติมเองนะว่าที่ใครๆก็รู้กัน ฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์ Trinity ปรับลดประมาณการกำไรปีนี้ของ BBL ลงเล็กน้อย เพื่อสะท้อนสำรองหนี้ที่อาจจะเพิ่มขึ้นจากลูกหนี้รายใหญ่ แต่คาดเพิ่มขึ้นไม่มาก เนื่องจากยังมีสำรองส่วนเกินแข็งแกร่ง หลักทรัพย์ Trinity ยังคงแนะนำซื้อครับ BBL แต่ราคาเป้าหมายเป็นเป้าหมายใหม่ คาดว่าจะลดลงจากเดิม หลักทรัพย์ Trinity ยังแนะนำซื้อ BBL แต่เป้าหมายใหม่เข้าใจว่าลดลงมาจากเดิม แนะนำซื้อ BBL เป้าพื้นฐาน เป้าใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ราคาหุ้น BBL ปัจจุบันค่อนข้าง laggard Trinity ปรับลดประมาณการกำไรปีนี้ลงมาเล็กน้อยนะครับนะปรับประมาณการ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทเนี่ยอิง พี บี วี ศูนย์จุดหกห้า เท่า ปรับสมมุติฐาน อาร์ โอ อี จากเดิม แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้น BBL ปัจจุบันซื้อขายกันที่ พี บี วี ศูนย์จุดห้า เท่า ยังถือว่า laggard แบงก์ใหญ่ด้วยกัน นอกจากนี้ BBL ยังเตรียมจะจ่ายปันผลงวดครึ่งหลังของปีที่แล้วอีก ห้า บาท BBL จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ปลายเดือนนี้หลังสงกรานต์คือ ยี่สิบสาม เมษายน นะครับ Dividend Yield เนี่ย Dividend Yield เนี่ยห้าบาทเนี่ยก็ตกประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จึงยังคงคำแนะนำซื้อ BBL เป้าใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท หลักทรัพย์ Trinity คุณต้นธนพัฒน์ฉัตรเสถียรครับ นะถูกลดราคาถูกลดเป้ากำไรลงมาเล็กน้อย นะถูกลดเป้ากำไรลงมาเล็กน้อยแนะนำซื้อแต่ปรับลดราคาเป้าหมายลงมาเป้าหมายใหม่ BBL หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วถ้ายังไม่เห็นสัญญาณกลับตัว ยังไม่ต้องรีบเข้านะครับ แน่นอนครับถ้าคุณรอสัญญาณกลับตัวคุณจะไม่ได้ราคาที่ต่ำที่สุดแต่คุณจะเป็นการลงทุน โดย เสี่ยงน้อยแล้วก็เป็นลงทุนโดยมีหลักการนะครับ เราไม่รู้หรอกเราซื้อในราคาที่คิดว่าต่ำมันจะต่ำลงไปกว่านี้อีกไหมไม่รู้ แต่เราจะมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเริ่มกลับตัว กลับตัวจากไหน กลับตัวจากเนี่ยรอให้ อาร์ เอส ไอ มันสามสิบ นะต่ำสามสิบแล้วก็รอลุ้น นะเกิดสัญญาณ bullish divergence นะรอ bullish divergence จาก อาร์ เอส ไอ นี่แหละความหวังของหมู่บ้าน แล้วก็ต้องตามด้วยแท่งเทียนกลับตัวด้วย ตอนนี้ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นแล้วแตะโลต่ำสุดในรอบปีระหว่างวันไปเรียบร้อยแล้วที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทห้าสิบ ใครจะทยอยรับไม่ว่าแต่ถ้าเห็นสัญญาณกลับตัวเนี่ย จะสบายใจมากขึ้น ตอนนี้สัญญาณกลับตัวยังไม่เห็นชัดนะครับ ยังเป็นขาลงสำหรับ BBL Bank กรุงเทพ BBL Bank กรุงเทพคุณแซมบอกว่าจะรอรับนู่นเลย หนึ่งร้อยสามสิบ เอางั้นเลยเหรอครับคุณแซม เอาหนึ่งร้อยสามสิบเลยเหรอครับ คุณนิคมสวัสดีครับ นะคุณเอ่อ เอ่อคุณกิติชาญ นะครับคุณกิติชาญพักร้อนนะครับ นะพักร้อนพักร้อนมีความสุขกับการพักร้อนนะครับ นะผมก็ยังนึกถึงคุณคุณกิติชาญอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับ นะเป็นเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็ยังระลึกถึงเสมอเช่นกันครับ นะขอบคุณนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับ สี่กลุ่มยังไม่มานะ ผมติดภารกิจด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Money Plus Special โดยทีมงานและผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ ชื่นชอบเรียนเชิญกดไลค์ เนื้อหาใช่กดแชร์ครับ ไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามดูกระดิ่งให้เป็นรูปสันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านที่ถามมาเชิญครับ เชิญ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ นี่คือหลักสูตรที่เหมาะมากกับสภาวะตลาดช่วงนี้ครับ ตลาดมันดู sideway แล้วก็มีลุ้นกลับไปเป็น sideway up ขอให้มีกรอบชัดๆ กรอบตอนนี้ก็คือ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ กับใกล้ๆนะ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามแปดศูนย์ ถ้าเป็นกรอบเล็ก กรอบกว้างหน่อยก็ หนึ่งสามห้าศูนย์ กับ หนึ่งพันสี่ร้อย เล่นตามกรอบอยู่เงี้ยนะครับ ฉะนั้นเนื้อหาของ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งห้า ถือว่าตอบโจทย์ในการที่จะทำกำไรระยะสั้น ระหว่างรอเซตเลือกทางครับ ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย ทะลุ หนึ่งสี่สามศูนย์ นั่นน่ะมีความน่าจะเป็นสูงที่จะกลับไปเป็น sideway up ชัดขึ้น แต่ถ้ายังก็จะเป็น sideway แบบนี้แหละครับ และตรรกะการเทรดระยะสั้นของโค้ชเหว่ง คุณประพัฒน์พึ่งบุญไพศาล ซึ่งโค้ชเหว่งได้เอาท่าไม้ตายประจำตัวที่ใช้ในการทำกำไรได้อย่างค่อนข้างสม่ำเสมอได้จริงในตลาดปัจจุบันเนี่ยมาถ่ายทอดให้เราอย่างไม่มีกั๊กเลยครับ เป็นกันเองสอนง่ายๆ แต่เนื้อหาแน่นๆนะถูกจุดตรงเป้าเข้าประเด็น ไม่มีกั๊กเลย แล้วก็ feedback ดีมากสำหรับตรรกะการเทรดระยะสั้นเพื่อสร้างกำไรระยะยาว Money Plus Online ศูนย์หนึ่งห้า ครับช่วงนี้มีโปรนะครับนะศูนย์หนึ่งห้า สมัคร ศูนย์หนึ่งห้า ราคาพิเศษและนะได้รับสิทธิ์เข้า Money Plus Online ศูนย์หนึ่งศูนย์ แถมฟรี Money Plus Online ศูนย์หนึ่งศูนย์ สอนโดยอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชู เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วง U-turn ครับตลาด U-turn หุ้น U-turn นี่แหละ เราก็เล่นตามกรอบก็สามารถจะทำกำไรได้ สนใจเชิญนะครับ ทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ใหม่ครอบหน้าจอนี้ครับครอบหน้าจอนี้ครอบหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็เชิญได้เลย สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ เอาละครับ เวลาหมดนะครับ ทีมงานทุกคนและผมยุทธนาลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ